เข้าที่หนึ่งหนึ่งนะฮะเข้าที่หนึ่งหนึ่งก็ดีใจกับสมาชิกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน part นี้นะฮะตามกันต่อว่าเฮ้ยชุดนี้มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ มันจะได้ตรงอกตรงใจอย่างที่ทุกคนต้องการไหมนะครับหลายๆคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากพิจารณาชุดนี้ด้วยนะครับ มันเป็นชุดที่ มีแค่สองหลักอ่ะเออมีแค่สองชุดเป็นชุดที่มีที่มีแค่สองชุด ถูกไหมเป็นชุดที่มีแค่สองชุด <laughs> เป็นชุดที่มีที่สองชุดนะฮะก็จะเป็นอ่าอย่าง part แรกเนี่ยก็จะเป็นศูนย์เก้าหรือศูนย์หนึ่งนะครับมันก็จะมาที่ศูนย์เก้าประมาณนี้ อ่ะนะครับชุดที่สอง สามศูนย์ สามสองนะครับมันก็จะมาที่สามศูนย์นะครับชุดที่สามนะฮะหนึ่งหกหนึ่งแปดมันก็มาที่หนึ่งหกนะครับ ชุดที่สี่นะฮะหกศูนย์ หกสองมันมาที่หกสองและในชุดที่ผ่านมานะครับมันมาที่หนึ่งหนึ่งนะครับมันมาที่หนึ่งหนึ่ง ก็ลองพิจารณาดูเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการสูตรไหนอยากให้แนะนำสูตรไหนเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปนะฮะคือตอนนี้แบบฟรีสไตล์มากอ่ะก็คือแบบลงได้เรื่อยๆสมาชิกขอเพิ่มสมาชิกขอเพิ่มลงสมาชิกขอเพิ่มลงอะไรประมาณนี้เลยแต่หลักๆเลยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะแอดอยากจะให้อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่า คือสมาชิกที่ติดตามอ่ะมันเป็นหลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ชอบตัวเลขที่ตรงกับเรามันอาจจะมีนะครับ ส่วนคนที่ชอบตัวเลขที่ต่างจากเรามันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าถามแอดว่าทำไมมันมีหลายสูตรจังทำไมมันมีหลายสถิติจังต้องถามสมาชิกกันเองว่าทำไมถึงขอหลายสถิติจังนะครับเพราะว่าการที่เราจะติดตามสูตรใดสูตรหนึ่งเนี่ยแอดอยากจะบอกอย่างนี้ก่อนว่า อ่าอย่างแอดเองเนี่ยแอดก็จะมีสูตรที่เป็นของแอดเองจริงๆมันมันก็เป็นของแอดหมดแหละแต่ว่าสูตรที่แอดติดตามที่ใช้อยู่จริงนะมันก็จะมีอยู่ไม่กี่สูตรอะไม่ถึงห้าสูตรนะครับ สมาชิกก็เหมือนกันนะ ถ้ามันคือมันเยอะสมาชิกก็ ติดตามสูตรใดสักสูตรหนึ่งนะติดตามไปเรื่อยๆต่อให้มันหลุดอะสมาชิกก็ต้องติดติดตามไปเรื่อยๆนะ มันจะได้เป็นจังหวะของเราไงแอดเชื่อนะว่า สูตรที่เราติดตามจริงๆอะถ้าเราติดตามไปสักสองสามงวดแล้วมันไม่หลุดอะเออมันคือมันคือแนวทางของเรานะนะมันคือโชคของเราแต่ว่าถ้ามัน เราติดตามแล้วมันหลุดสองสามงวดมันหลุดเดี๋ยวแอดดึงสูตรออกเองนะครับสมาชิกก็ลองติดตามสูตรใหม่นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะฮะเราไม่ต้องถือนะฮะ <laughs> อ่ะนะเดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยสถิติ สูตรคิดวิธีคิดวิธีคำนวณกันว่าเออพาเนี้ยมันจะตรงใจกันไหมนะครับ สมาชิกถามแอดมาว่ามันมีสูตรตัวตัดตัวดับไหมตัวตัดอะมีแต่ตัวดับ ดับมีแต่ไม่ใช้ <laughs> พอใช้ใน part ที่แล้วเกิดเลยไหมล่ะเห็นไหม ถ้าใครได้ดูในชุดสรุปอะเออจริงๆนะแอดถึงไม่อยากดับไง <laughs> สี่เลยอะเป้งตัวแรกเลย ไงเอ๋งกันทั้งสำนักไหมล่ะ ที่ว่าแน่ๆเนาะนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะฮะสูตรก็จะใช้หลักหน่วยนะฮะ หมุนหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักหน่วยหมุนท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ มีแค่นี้เลยนะครับมีแค่นี้เลย นะฮะ มีแค่นี้เลยไม่ได้มี เยอะไปกว่านี้เลย <laughs> อ่ะเขียนช้าๆเอาใจสมาชิกหน่อยแปดนะครับ เจ็ดนะฮะเจ็ดสองครั้ง บวกหนึ่งนะฮะแล้วก็บวกสี่นะครับมันก็จะมีแปดเจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่อ่ะสองสี่ห้ามันก็จะมีอยู่ห้าชุดห้าตำแหน่งประมาณนี้เลยนะครับเจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้านะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับบวกสี่นะครับ อ่ะนะครับแปดบวกสี่ เท่ากับสิบสองนะครับก็จะดึงตัวท้ายก็คือสอง เดี๋ยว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  ผิดไหมเนี่ย แปดบวกเจ็ดบวกห้าเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเข้าไปอ่ะไม่ถูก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 นะสี่สี่สี่ไม่ได้บวกหนึ่ง สี่ไม่ได้บวกหนึ่งนะฮะ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง เพราะว่าแอดเคยผิดตรงตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยแอดก็เลยจำฝังใจ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ก็จะเป็นเจ็ดตัวเดียวนะครับ สิบหกทับแปดทับหกหก ก็ลองพิจารณาดูนะฮะลองพิจารณาดูนะครับ มันได้เจ็ดนะฮะมันได้เจ็ด ก็ อ่ะเดี๋ยวแคปสูตรไปก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายๆประกอบชุดให้นะฮะ ก็หลายท่านก็บอกว่า เห็นหลายท่านก็บอกว่าไม่เห็น <laughs> สมาชิกดูช่องเดียวกันไหมเนี่ย <laughs> ใครที่คาใจหรือว่า เอ่ออยากจะดูชุดหรือว่าดูชุดอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์ดูแล้วก็ลองเลื่อนลงมาด้านล่างถ้าชุดที่มัน มันน่าจะอยู่ในลำดับของเรียวอะถ้ามันเป็นชุดตัวเดียวหรือว่า ชุดวิ่งอะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปดูที่เรียวแต่ว่าถ้ามันเป็น ชุดที่เป็นเซตอะส่วนมากมันจะเป็น วิดีโอยาวก็จิ้มไปที่วิดีโอหรือว่าถ้าใครเข้าไม่เป็นก็เลื่อนโปรไฟล์ลงไปเรื่อยๆก็ได้เผื่อเผื่อถูกใจ สถิติชุดไหนหรือว่าสูตรไหนก็ฝากพิจารณาด้วยเนาะ อ่ะอันนี้ชุดแรกผ่านไปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะ ต่อไปนะสถิติชุดที่สองนะฮะ ตำแหน่งอาจจะเยอะนิดนึงนะสมาชิกเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันช้าๆนะครับ เพราะสมาชิกนะฮะบางท่านมีปัญหาด้านสายตาเนาะก็ก็ช้าๆไปด้วยกันเนาะคนที่สายตาดีๆก็เนาะ <laughs> เราจะใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบสถิติสองหลักสองครั้งนะฮะหลักร้อย อ่าหมุนหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักสิบหมุนท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหกคงที่นะครับแล้วก็บวกสอง ทั้งสถิติชุดนี้ทั้งชุดนะครับ สามารถเทียบชนกับชุดอื่นได้เลยนะครับใครที่ก็คือแบบไม่ต้องรอให้อัดเทียบชนอ่ะก็คือลองลองเทียบชนกันเลยนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ย ชุดไหนที่มันชุดยาวๆอ่ะอาจอาจจะจับเทียบชนมาให้มากกว่าอย่างชุดที่มันเพิ่งผ่านมาห้าหกงวดเนี่ยอาจส่วนมากอาจจะไม่จับมันเทียบชนให้นะครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่โดนใจเราไง <laughs> อ่ะศูนย์นะครับหนึ่งสองครั้ง สองสองครั้งนะครับ บวกแปดนะครับบวกหกนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสอง แปดหกนะฮะอันนี้คือตัวที่สองนะอย่างงงนะอย่างงงนะ บอกตัวเอง <laughs> อย่างงงนะ บอกตัวเองนะตอนเนี้ย อ่ะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะฮะหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สองบวกแปดเท่ากับสิบลงท้ายที่ศูนย์นะฮะดึงหกลงมานะครับ เหมือนง่ายเนาะ เหมือนมันง่ายๆแต่ทำไมมันงง <laughs> อ่ะ หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับศูนย์บวกหกเท่ากับหก สี่บวกหก เท่ากับสิบลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองเพราะฉะนั้นชุดนี้ทั้งสถิติเลยมันจะได้ศูนย์และสอง สิบหกทับแปดทับหกหกนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ใครอยากได้สูตรไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ